ก็ตอนนี้ก็ได้มีการ พูดคุยกับทีมงานสตาฟโค้ชแล้วนะครับ ก็จะมีการเบื้องต้นก็ที่น่าจะมีการเรียกนักเตะ เข้ามาเช็คสภาพร่างกายว่าคนไหนที่สภาพร่างกายเป็นยังไงครับ ก็เริ่มอาทิตย์หน้าครับประมาณวันที่ 12 13 หลังจากนั้นเราก็จะซ้อมกันต่อเนื่อง แล้วก็จะเรียกนักเตะที่ส่งโปรไฟล์มาในเพจของยูเนี่ยนโคราชนะครับ เราก็เรียกมาทดสอบฝีเท้าว่าแต่ละคนนั้นนะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนครับ ระยะเวลาของการ หลังจากนั้นเราก็จะมีการ คัดประมาณอีก1เดือน คือประมาณสิ้นเดือนมีนา เราก็จะได้นักเตะที่สามารถที่จะเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อร่วมแข่งขันในรายการ Thailand Amateur League ต่อไปครับ ปีนี้ก็คือเรื่องด้วยสถานการณ์ของโควิดนะครับ การเปิดคัดก็น่าจะมีความสุ่มเสี่ยง เราก็เลยใช้วิธีการของการให้นักเตะน้องๆนะครับ ยื่นโปรไฟล์มาเข้าที่เพจสโมสร เราก็จะมานั่งดูว่าแต่ละคน มีโปรไฟล์ยังไง แล้วก็เราจะเรียกมาทดสอบฝีเท้าครับ ก็เปิดได้แล้วนะครับครับ ก็เป็นโค้ชเบ้ครับ ศรีภัยอาศัยป่าครับ ก็เป็นผู้อำนวยการ Academy ของยูเนี่ยนโคราชครับ ก็ขอบคุณท่านด้วยที่อนุเคราะห์ที่มา พูดคุยแล้วก็มาร่วมเป็นเฮดโค้ชใหญ่ของเราครับ ขอบคุณมากครับ ดีใจครับ หลังจาก 2 ปีที่เราไม่ได้จะเตรียมทีมแล้วไม่ได้มีโอกาสได้แข่งขัน วันนี้สมาคมก็ประกาศแข่งขันในวันที่ 14 พฤษภาแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเตรียมทีมก็รู้สึกดีใจ คืออยากแข่งขันเต็มทีแล้วครับ <laughs> ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชช่วยให้กำลังใจทีมยูเนี่ยนโคราช ซึ่งถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งของคนโคราชด้วยกันนะครับครับ ก็ตอนนี้ต้องรอดูความเคลื่อนไหวของสมาคมก่อนว่านโยบายของสมาคมเป็นยังไง การจัดการแข่งขันของสมาคมเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งตรงนี้ทางยูเนี่ยนโคราชยังไม่มีข้อสรุปต้องรอดูความชัดเจนของทางสมาคมอีกรอบหนึ่งก็ยินดีนะครับ เพราะว่าสโมสรยูเนี่ยนโคราชเป็นสโมสรที่เกิดจากแฟนบอลที่ร่วมกันก่อตั้ง แล้วก็ใช้ลักษณะของการระดมทุนในการซื้อหุ้นนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยากเป็นส่วนหนึ่ง เป็นเจ้าของทีมก็สามารถซื้อหุ้นได้นะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างนึงก็คือ ฝากให้กำลังใจทีมน้องใหม่จริงๆ เพราะว่าเราเป็นทีมที่เกิดจากแฟนบอล ที่รักในกีฬาฟุตบอลอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง ในการพัฒนาสโมสร พัฒนาฟุตบอลในบ้านเรานะครับ ก็ฝากแฟนบอลให้กำลังใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ